สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านนำกัน นอกบ้านก็บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องใต้ไส้ค่าบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้ยมื้อนี้ได้หยังบัดนี้พี่น้อง ได้ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ผักกับผักบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้อง มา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 โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง พู้นน่ะ หมักมะระขมๆพี่น้องเอ้ย พอดีนั่งปลูกต้นไม้กะคิดจั่งใดดอก คิดอยากก้อยไข่มดแดงแซ่บๆพี่น้อง อู้ย อัน ดอกไม้มันกำลังงาม เอามาโซ่นำพี่น้อง เป็นตาแซ่บมามามากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวกับก้อยไข่มดแดง แซ่บบ่แซ่บก็ ซิมซะก่อน อู้ยไข่มดแดงพี่น้อง อื้อหือ มะระขมๆ อืม อ่อน แซ่บคักพี่น้อง แมงวันก็อยากนำ บ่ว่าปลูกเอง อืม ตอนนี้ ปลูกไว้เอามาใส่นำกัน อืม ผักติ้วผักเม็ด ผักติ้วบ่ได้เก็บผักเม็ด เดี๋ยวผมปลูกไว้ข้าง บ้านบางหัน กินทุกข์กินทรมานคักเนาะพี่น้องเนาะ อุ่มใจได้พี่น้อง ปลูกไว้ ข้างบ้าน ถือกันดีคือหยังพี่น้อง อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง บ้านอยู่ข้างทางเสียงดังจักหน่อย เสียงเสียงกาเสียงไก่ อืม แซ่บ สะระแหน่ ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บ ตั้งอยู่หน้าบ้านคืออยากกินข้าว ก็เลยว่า ก้อยไข่มดแดงกินก็น่าว่าซั่น คือสิแซ่บว่าซั่น เป็นไงมาก่อน อืม อืมชอบกับหวาน มันแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้องนะ ข้าวเหนียวก็นิดนึง <laughs> สุดยอด อืม ครับพี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง จากน้ำมาจ้ะ ก็กินได้บุญนะพี่น้องแซ่บ เผ็ด บักพริกขั่วเองเลยเผ็ด หั่นกับหั่นใส่พร้อมกันพี่น้อง อืม ผักปลอดสาร เหมือน มาละ กับผัก ผักกินยาก มาเด้อจ้าแม่ๆมันแซ่บ